สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาถักกระเป๋า crochet ด้วยลายที่ง่ายๆนะคะ ก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์จะใช้เชือกร่มเส้นขนาด 2.0 มิล ถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 5 นะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มต้นให้ถักโซ่ขึ้นมา 30 โซ่ สำหรับมือใหม่ให้ทำปมโซ่ขึ้นมาก่อน วิธีการทำปมโซ่แบบนี้แม่ตาจะนับเป็นโซ่ที่ 1 นะคะ 2 3 4 5สำหรับกระเป๋าไซส์เล็กถักขึ้นมา 30 โซ่นะคะ ถ้าใครต้องการเพิ่มขนาดไซส์ก็สามารถเพิ่มได้ทีละ 3 โซ่นะคะ ต่อไปแถวที่ 1 ให้เราจับโซ่สุดท้ายไว้ ถักโซ่ต่อขึ้นมา 2 ครั้งนะคะ จากนั้นให้พันเข็ม เราจะถักด้วยลาย F หรือพอ 1 คอ โดยนับข้าม 1 2มาถักลงที่โซ่ที่ 3 นะคะ แบบนี้นะคะ โซ่ที่ 1 โซ่ที่ 2 และโซ่สำหรับหลักแรก 3 4 รวมตรงนี้เป็น 4 โซ่นะคะ ถัก F หรือพอ 1 คอหรือ double crochet นะคะจากนั้นเราจะกลับมาถักหลักละ 1 ครั้งใน 2 โซ่ที่เราข้ามไปนะคะ ถักที่โซ่สุดท้ายก่อน 1 ครั้ง โซ่สุดท้ายก็คือโซ่ตรงนี้ที่เราเคยจับไว้นะคะ ถัก 1 ครั้ง เหลืออีก 1 โซ่ตรงนี้นะคะได้ 1 ช่วงลายนะคะ เริ่มต้นแถวแรกก็จะเป็นหลักของโซ่ 2 ครั้ง หลักของการข้ามมาถัก F และหลักของ F ลงใน 2 โซ่ที่เราข้ามมานั่นเองนะคะ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวให้ดูช่วงลายถัดไปนะคะ ในช่วงลายถัดไปเราก็จะข้ามไป 2 โซ่ ไปถัก F ลงที่โซ่ที่ 3 นะคะ จากนั้นเราก็จะกลับมาถักลงใน2โซ่ที่เราข้ามไป โดยถักลงที่โซ่นี้ก่อนนะคะ โซ่แรก ครั้งที่1นะคะ โซ่ที่2ถักครั้งที่2นะคะ ได้2ช่วงลายที่หน้าตาเหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปช่วงลายที่3ได้3ช่วงลายแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักซ้ำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะ เมื่อเราถักมาจนสุดแถว 30 โซ่จะได้ 10 ช่วงลายพอดีนะคะ อย่างที่บอกไว้ในสเต็ปแรกเลยนะคะ ถ้าใครต้องการปรับเพิ่มหรือลดขนาด ให้ปรับเพิ่มหรือลดทีละ 3 โซ่ตั้งแต่สเต็ปการถักโซ่ที่แรกเลยนะคะ ต่อไปเราจะถักย้อนกลับเพื่อให้เกิดรูปทรงของก้นกระเป๋านะคะ เราก็จะถักลายด้วยวิธีการที่เหมือนเดิมแต่หมุนชิ้นงานมาจับให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ พันเข็ม ข้าม2หลัก มาถัก F ลงที่หลักที่3 ซึ่งตำแหน่งจะอยู่ตรงกันกับ F หลักที่เราถักไขว้พอดีนะคะ จากนั้นก็ย้อนกลับมาถัก F ลงใน2หลักที่เราข้ามไปเหมือนเดิมนะคะ ลายถัดไปก็ข้าม2หลักเหมือนเดิมค่ะ มาถักลงที่หลักที่3 ถักย้อนกลับได้2ลายแล้วนะคะ ถักซ้ำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะ เมื่อถักกลับมาจนสุดแถวแล้ว 2หลักสุดท้ายตรงนี้ถัก F ลงไปภายใต้ F หลักไขว้แล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการเชื่อมติดแถวที่1 โดยหลักแรกที่เราถัก2โซ่ไว้ ให้เราแทงเข็มลงไปกลางโซ่ที่2นะคะ เกี่ยวไหมมาดึงลอดห่วงค่ะ จากนั้นต่อไปในแถวที่2เดี๋ยวจะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งวนไป1รอบก่อนนะคะ ขึ้นต้นแถวใหม่ถักโซ่1ครั้ง แล้วก็ถักควักธรรมดาหรือ single crochet หลักละ1ครั้งนะคะ ให้ถักแบบนี้วนไป1รอบ ในขั้นตอนที่ซ้ำกันเดี๋ยวขอข้ามไปเจอกันเมื่อถักจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถัก X วนมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักแถวของลายสลับกับแถวของ X ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงของกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะ ถัก X มาจนสุดแถวให้เราเชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มไปที่ X หลักแรกนะคะ ข้างหน้า X หลักแรกตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาดึงลอดห่วง แล้วถักโซ่ต่อขึ้นไป2ครั้งเลยนะคะ จากนั้นให้เรานับข้ามไป2หลัก ไปถัก F ลงหลักที่3ซึ่งตำแหน่งจะตรงกันกับหลักที่ถักไขว้ในแถวที่1พอดีนะคะ ถัก F ลงไปที่หลักที่3กลับมาถัก F หลักละ1ครั้งใน2หลักที่เราข้ามไปนะคะ จากนั้นก็ข้าม2หลักถักซ้ำในสเต็ปเดิมเพื่อให้เกิดลายไขว้นะคะ ได้3ลายของแถวที่3แล้วนะคะ ซึ่งลายจะอยู่ตรงกันกับแถวที่1ซึ่งลายจะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถว แล้วเดี๋ยวเราก็จะสลับด้วยการถักควักธรรมดา และการสลับลายไขว้แบบนี้ขึ้นไปจนได้ขนาดของกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนวิธีการขึ้นต้นแถวใหม่ถ้าใครจำไม่ได้ให้กลับไปดูการขึ้นต้นแถวใหม่ของแถวการถัก X แถวที่2ตรงนี้ และแถวการถักลายในแถวที่3วิธีการขึ้นต้นแถวใหม่เราจะทำซ้ำเหมือน2แถวนี้นะคะ ถักขึ้นไปเรื่อยจนได้ขนาดความสูงของกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะเดี๋ยวขอข้ามคลิปไปเจอกันเมื่อเราถักไปถึงสเต็ปที่ได้ความสูงของกระเป๋าตามที่ต้องการแล้วนะคะ เมื่อถักขึ้นมาจนได้ขนาดความสูงของกระเป๋าตามที่เราต้องการแล้วนะคะ สำหรับใบนี้จะถักขึ้นมาให้มีความสูง 17 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆถักกระเป๋าใบใหญ่กว่านี้ก็อาจจะถักจำนวนแถวเพิ่มขึ้นไปได้อีกแล้วแต่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะถักสายกระเป๋าเพื่อทำเป็นกระเป๋าสะพายด้านข้างนะคะ โดยการถักสายกระเป๋าจะมาเริ่มต้นถักที่ตำแหน่งนี้นะคะ แทงเข็มผ่านแล้วก็เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยนะคะ จะเห็นเป็นแนวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถักวนมาจนครบรอบแถวแล้วก็มาเริ่มต้นถักสายตรงตำแหน่งนี้เลยนะคะ จะแทงเฉพาะ เส้นที่อยู่ข้างในเส้นเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ขอบของกระเป๋าตั้งขึ้นเป็นทรงด้วยนะคะ แต่ถ้าใครจะเลื่อนห่วงเดินไปข้างหน้า ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นลายที่เราถักถอยหลังกลับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เราชอบ ถ้าใครไม่ชอบถักย้อนกลับแบบนี้ก็ถักเลื่อนห่วงเพื่อเดินไปข้างหน้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขอบของกระเป๋าจะมีทรงตั้งแข็งตรงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำวนไปจนสุดแถว เดี๋ยวข้ามคลิปไปเจอกันเมื่อถักสุดแถวตรงตำแหน่งนี้นะคะ เมื่อเราถักริมขอบวนมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ครบรอบแถว เราจะถักเดินหน้ามาเริ่มต้นการถักสายที่ตำแหน่งด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะ ก็ถักเดินหน้าต่อมาได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งด้านข้างพอดีนะคะ จากนั้นเราจะถักควักธรรมดาเพื่อเดินหน้ามา2ครั้งนะคะ แทงเข็มผ่าน2เส้น เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาถักด้วยลายควักธรรมดาค่ะ2หลัก ถักโซ่1ครั้ง และพลิกชิ้นงานกลับนะคะ จากนั้นถักควักธรรมดา ดูตำแหน่งก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นกึ่งกลางนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหลักด้านข้าง ให้เราถักควักธรรมดากลับ3หลัก หรือขึ้นอยู่กับความหนาของสายกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ 1 ตรงนี้จะแทงเข็มยากหน่อยเพราะว่าเป็นการถักลื่นห่วงนะคะ แทงเข็มให้ผ่าน2เส้น 2 3 ตรงนี้ให้เช็คตำแหน่งด้วยว่าอยู่ด้านข้างพอดีหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นโซ่1แทนหลักแรก แล้วก็ควักธรรมดา 1 2 3ตรงนี้จะได้ความหนาของสายประมาณ2เซนติเมตร ถ้าใครต้องการเพิ่มความหนาของสาย ก็สามารถเพิ่มจำนวนหลักได้นะคะ ขึ้นต้นแถวใหม่ถักโซ่1ครั้ง พลิกชิ้นงานกลับ ถักควักธรรมดา3ครั้ง 1 2 3 ขึ้นต้นแถวใหม่ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่1ครั้ง พลิกชิ้นงานกลับ และถักควักธรรมดา 1 2 3 แถวต่อไปก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมนะคะ ให้เราถักซ้ำแบบนี้จนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวขอข้ามคลิปไปเจอกันเมื่อเราถักได้สายยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ เมื่อถักสายมาได้ขนาดความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดปลายไหมเลยนะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมลอดห่วง แบบนี้นะคะ ไล่สายให้อยู่ในด้านที่ถูกต้อง แล้วนำมาเย็บติดกับกระเป๋าอีกฝั่ง จัดให้อยู่ด้านข้าง แบบนี้นะคะ จัดตำแหน่งให้ถูกต้อง นำมาวางทาบ ตำแหน่งที่เราจะเย็บก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ดูว่าสมดุลกันกับอีกฝั่งหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะใช้วิธีการเย็บติด2ชิ้นก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีถักติดก็ได้เช่นกันนะคะ จะสังเกตว่าบางคลิปที่แม่แต่สอนจะใช้วิธีถักติดเลย บางคลิปก็ใช้วิธีเย็บเชื่อมติดก็ได้เช่นกัน แล้วแต่เราถนัดหรือเราชอบแบบไหนเลยนะคะ ดูอีกฝั่งว่าเป็นลายที่เราชอบหรือเปล่านะคะ แล้วก็เช็คตำแหน่งว่าอยู่ด้านข้างสองฝั่งสมดุลกันหรือเปล่า จากนั้นเราก็ค่อยเก็บปลายไหมแล้วก็ตัดปลายไหมที่ด้านในของตัวชิ้นงานนะคะ ตรงนี้ถ้าใครต้องการให้ติดแน่นทนก็อาจจะใช้ไฟแช็กลนที่ปลายเชือกร่มก็ได้นะคะ ถ้าใครใช้เชือกร่มสามารถใช้ไฟแช็กลนช่วยได้ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ กระเป๋าถัก crochet ลายสวยๆถักง่ายๆของเรานะคะ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ต้องการฝึกถักลายนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ